สวัสดีค่ะ Lisa และ Jisoo แห่ง BLACKPINK ทำให้ Bulgari และ Cartier เป็นแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ตามรายงานจากสื่อเกาหลีได้กล่าวว่า BLACKPINK เป็นดาราที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ซึ่งพิสูจน์ได้จากตัวเลขข้อมูลผู้บริโภคและตลาดข่าวกรองแพลตฟอร์ม Netbase ผลปรากฏว่า Bulgari และ Cartier เป็นส่วนใหญ่ในการกล่าวถึงแบรนด์เครื่องประดับมากที่สุดของปีที่ผ่านมา โดยปีที่แล้ว BLACKPINK เติบโตอย่างก้าวกระโดดในอุตสาหกรรมโฆษณา ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ ลิซ่าได้รับแต่งตั้งให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่อย่างเป็นทางการของ Bulgari ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูจากอิตาลี ที่มีประสบการณ์กว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีในอุตสาหกรรมนี้ ตัวแทนของ Bulgari อธิบายว่า ลิซ่าเป็นนักแสดงที่กล้าหาญและไม่มีใครเทียบได้ และเธอคือแฟชั่นไอคอน ตัวแทนของ Bulgari เปิดเผยว่าพวกเขาเลือกลิซ่าเป็นตัวแทนแบรนด์เพราะภาพลักษณ์ที่ทันสมัยของเธอ ในขณะที่ Jisoo ได้เข้าร่วมกับ Cartier Pasha di Cartier Digital Project ปี สองพันยี่สิบ พร้อมประกาศบทบาทใหม่ใน Elle Korea ที่อธิบายว่าเธอมีดวงตาที่มั่นใจ ลักษณะที่สวยงามและมีเสน่ห์ ชาวบลิงค์รู้ดีว่าสมาชิก BLACKPINK มีอิทธิพลต่อโลกของแฟชั่นและเครื่องประดับมากเพียงใด และตอนนี้ก็มีข้อมูลที่พิสูจน์มาแล้ว ในรายงานฉบับใหม่เกี่ยวกับประสิทธิภาพของโซเชียลมีเดียของบริษัทยักษ์ใหญ่ Netbase Quick แพลตฟอร์มข้อมูลผู้บริโภคและการตลาด โดยได้วิเคราะห์สื่อของแบรนด์หรูชั้นนำของโลก หกสิบเก้า แบรนด์ ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งรวมถึงแบรนด์เครื่องประดับระดับหรู สิบ แบรนด์ตั้งแต่ Bulgari และ Cartier ไปจนถึง Tiffany แอนด์ Co และ Piaget ผลการวิจัยปรากฏว่า Bulgari เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของเครื่องประดับหรูหราที่มีการกล่าวถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ โดยมีการกล่าวถึงทั้งหมด สองจุดศูนย์ห้า ล้านครั้ง ขณะที่ Cartier อยู่ในอันดับที่สองในรายการ แบรนด์ดังกล่าวได้รับการกล่าวถึงมากกว่า ศูนย์จุดสาม ล้านครั้ง ทั้ง Bulgari และ Cartier ประสบความสำเร็จอย่างมากในโซเชียลมีเดียมากกว่าบริษัทเครื่องประดับหรูอื่นๆ ตัวอย่างเช่น Tiffany แอนด์ Co ที่ได้รับการกล่าวถึงเพียง สี่แสนสามหมื่น ครั้ง ในขณะที่ Piaget ทำคะแนนได้เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ครั้ง แน่นอนมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แฮชแท็กยอดนิยมที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองแบรนด์ได้แก่ แฮชแท็ก Lisa แฮชแท็ก Jisoo และ แฮชแท็ก BLACKPINK และนี่ค่ะก็เป็นข่าวอัปเดตแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ จากสื่อเกาหลีโคเรียบูม แอดก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆด้วยนะคะ ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า